ไอ้อุ่นทำไร
ให้ไออุ่นทำอะไร
เออ ที่ไหนลูก
อยู่ที่ปั๊มปตท
ปตทที่ไหน
ที่ชลบุรี
อ่างศิลา
อ๋อนั่นแหละ
<laughs> ไออุ่น ไปไหนด้วย เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปป้อนอาหารปลาอเมซอน
ไปดูปลาเร็ว
ไปเร็วระวังสะดุดลูก สะดุดลงบ่อนี่เสร็จเลยนะ ไหนคิวคิวดูดิดูดิ ดูดิอ่ะดูดิอาหารปลาเป็นไง
อาหารปลาก็เป็นปลา
อ๋อเป็นนะเป็น เป็นปลาทูสด
ทำดีๆ
เดี๋ยวค่อยไปล้างมือลูก ให้พี่ฟ้าพี่ฟ้าช่วย
เออไปกับพี่ฟ้าพี่ฟ้าใส่ถุงมือหนูคนละข้างอ่ะ
ให้พี่ฟ้า มา แม่ดูหลานด้วย
ไออุ่นดูสิไออุ่นทำอะไรนะ
ปลาช่อนอเมซอนตัวเริ่มเลย
นี่คือการปล่อยปลา
ไปแล้วดูดิ โอ้ย <laughs> มองไม่เห็น <laughs> ให้ใกล้ๆดีกว่าให้ใกล้ๆดีกว่า ตัวมันเริ่มเลย ไออุ่นลงไหมลูก ไปปะ
ไปไหมคะ